สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้ มาดูคลิป การส่งเตียงครับมาส่งเตียงบ้านลูกค้าที่ตำบลทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยครับ โรงงานต้นสักครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ บ้านลูกค้าอยู่ที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยครับ ห่างกันประมาณสี่สิบกว่าโลครับ ก็วิ่งมาส่งครับนี่ครับ มาประกอบเตียงให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็พร้อมด้วยโต๊ะรับแขกครับ แล้วก็ชั้นวางของสองตัว รวมแล้วก็สี่ตัวแล้วครับมาดูบ้านนี้ครับมีชั้นวางของถึงสี่ตัวครับ ส่งทาง ขนส่งสองตัวครับแล้วก็มีตู้ข้างเตียงครับ แล้วก็เตียงแคปซูลขนาดหกฟุตครับผนังหน้าแปดนิ้วครับ นี่ครับสวยงามครับผนังท้ายสิบนิ้วนะครับ ปูที่นอนเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับห้องก็สวยงามมากครับ ไม้สักทองครับ ทำโดยฝีมือของช่างออดครับ สวยงามมั่นคงแข็งแรงครับไม่มีสั่นคลอนแน่นอนครับ นี่ครับพร้อมตู้ข้างเตียงครับ ด้านหัวสูงหนึ่งเมตรสิบเซนครับความหนาก็สิบสี่เซนครับ มีช่องวางของ วางโทรศัพท์มือถือได้ครับหัวเตียงครับ ช่วงท้ายครับ ด้านท้ายก็จะสูงประมาณสี่สิบแปดเซนครับ พื้นเตียงสูงจากพื้นประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ ถึงสี่สิบเซนประมาณนี้ครับ พอรวมที่นอนครับถ้าที่นอนหกนิ้วครับ ที่นอนหกนิ้วก็รวมพื้น ที่นอนด้านบนครับถึงพื้นเลยครับประมาณ ห้าสิบห้าเซนครับ ตู้ข้างเตียงสูงหกสิบเซนครับ ลึก สี่สิบห้ากว้างห้าสิบห้าสูงหกสิบครับตู้ข้างเตียงนะครับ นะครับ สวยงามมากครับ โรงงานต้นสักครับอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ มีเพื่อนหลายคนถามครับว่า โรงงานอยู่ที่ไหนร้านค้าอยู่ที่ไหนครับ โรงงานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับร้านค้า ไม่ได้เปิดนะครับทำจากโรงงานครับรับสั่งทำตามออเดอร์ครับทำเสร็จก็ ส่งลูกค้าเลยครับ ขายทั้ง เฟอร์นิเจอร์ที่ทาสีและไม่ทำสีนะครับ ส่วนใหญ่จะขายไม่ทำสีครับร้านค้าก็จะมารับไปจำหน่ายอีกทีครับ นะครับใครสั่งเราก็ทำส่งให้ครับ ถ้าใกล้ๆเราก็ไปส่งให้ถ้าไกลก็ใช้ขนส่งครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ